สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำการ เด็ดหน่อเจ้าขนนกขาวต้นนี้นะคะ นี่ เราจะมาทำการเด็ดหน่อเพื่อขยายพันธุ์นะคะ นี่เราไปเอาดินออกมาแล้วนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ค่อยๆแงะออกแบบนี้นะคะ แงะแงะออกนะ แล้วเราก็ จะบิดนิดนึงนะคะ พยายามบิดให้ชิดโคนนะ นี่เสร็จแล้วนะ คือน้องค่อนข้างที่จะหลุดออกง่ายมากนะคะทุกคน บิดนิดนึง ถ้าใครไม่ถนัดก็ ใช้ปลายมีดนะคะ ค่อยๆแซะออกนะ จากหนึ่งต้นเราก็จะได้เป็นหลายต้นนะคะ จากวิธีการ ขยายหน่อนะคะ เอาไปปักชำเนาะ เราเคยทำคลิปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เรามาทำอีกนะ เพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างจะเริ่มจะโทรมแล้วนะคะ มีบางหน่อที่เขาแห้งไปเลยก็มีนะคะ เราจะทำการ เปลี่ยนดินด้วยนะ เราจะไม่เอาออกหมดนะคะทุกคน นี่ ขนที่เขาแห้งน่ะ เราก็ค่อยๆเอาทิ้งนะคะ นี่คือหน่อที่เขาเบียดกันจนเกินไปแล้วเขายุบนะคะ ยุบแล้วแห้งไปเลยนะทุกคนนะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆดึงออกนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต้นนี้เราจะเอาไว้แบบนี้นะคะ ต้นแม่แล้วเราก็จะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เนาะ หลังจากนี้เราจะพักแผลให้แห้งนะคะ สัก หนึ่งถึงสามวันได้นะคะ สองสามวันแล้วกันเนาะ อ่ะ ผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าได้เลยนะคะ เกือบสองอาทิตย์นะคะ ได้เวลาที่เรามาขยายแล้วนะ แล้วก็รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ เปลือกมะพร้าวสับ แล้วก็ดินนะคะ ดินปลูกที่เราได้ทำการผสมไว้เนาะ เราจะปลูกต้นแม่เขาก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะ ขยับดูมุมดูทรงนะคะ เราเราก็ค่อยๆอัดดินลงไปนะคะ ให้เขากบราก นี่นะคะ ใส่ดินเติมดินลงไปนะ เป็นการประคองต้นด้วยนะคะ เรายังไม่ทันได้ใส่หินนะ ค่อยๆกดนะคะ ก็จะมีเจ้าเหมียวจอมยุ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะ แล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำการชำหน่อกันดีกว่านะคะ การชำหน่อของเราเราจะชำใส่กระถางเดี่ยวๆเลยนะคะ ทุกคนคือ ถ้าเขามีรากแล้วเราก็ปล่อยไปแบบยาวๆเลยนะ คือเลี้ยงเป็นต้นใหม่ไปเลยนะคะ จะสังเกตได้อย่างไรนะคะ ว่าเขารอดหรือไม่รอดนะคะ สักสอง สองสามอาทิตย์เราค่อยมาขยับดูถ้าดึงออกไม่ได้อะ รากเขาเริ่มเกาะแสดงเขารอดนะคะ อันนี้เราพักไว้นานนะ มีรากแล้วนะคะ ทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเขารอดก็คือ จะมีการเจริญเติบโตของยอดของตุ่มขนจะดูสดใสขึ้น มีหน่อแตกใหม่ประมาณนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะทุกคน ทั้งหมดก็จากหนึ่งกลายเป็นเก้านะคะ หลังจากนี้ก็เอาไปพักไว้นะคะ เอาไปพักไว้ในที่แดดลำไรนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตกันภายหลังเนาะว่าจะมีผู้รอดชีวิตกี่คน สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ